สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องเพลงแฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะแม่นิ้งมีอาหารป่ามานำเสนอนะคะ นั่นก็คือ เห็ดโคนนะคะ เพิ่งได้มาจากตลาดวันนี้เลย อันนี้นะคะ เห็ดโคนป่า กิโลละ250นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเห็ดตับเต่านะคะ โลละ150 บาท ถ้าเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นเห็ดเผิงเนาะ เห็ดเผิงตับเต่าเนาะ วิธีแกงนะคะ เครื่องแกงก็จะมี ตะไคร้หอมแดงพริกกระเทียมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ใบผักติ้วนะคะ แล้วก็อันนี้ใบแมงลักนะคะ วันนี้มีน้ำใบยะนางใส่ด้วย เห็ดตับเต่าเดี๋ยวต้องหั่นก่อนนะคะ เพราะว่ามันดอกใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ หอม ลุยกันเลย หั่นแล้วนะคะ 1 ปีมีครั้งเดียวนะคะ กว่าจะได้กินเนี่ย น้องเพลงดูสีมัน
สวย
สีเหลือง
เหลือง
หอมด้วย
ฮะหอมด้วยเหรอคะ
หอมด้วยค่ะ
ใช้เป็นยาสมุนไพรได้หรือเปล่าคะ
มันก็น่าจะมีสรรพคุณนะ มันเป็นเห็ด ธรรมชาติอ่ะ จริงๆคุณแม่อยากกินเห็ดละโงกมาก แต่ว่าที่ตลาดยังไม่มีค่ะ ได้เจออันนี้มาก็เลยซัดก่อนละ
สีสวยมาก
ใช่ สีเหลืองเลยอ่ะ อันนี้เป็น เห็ดโคนนะคะ หั่นนิดนึงเพราะว่ามันขามันยาว เดี๋ยวตอนกินจะลำบาก
ลำบากยังไงคะ
มันยาวเข้าปากได้ไหมอ่ะ
ก็กินทีละนิดนึงไงคะ ทีละนิดนิดนิด
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เหมือนกล้วยอะค่ะ กินเหมือนกล้วยอะ
เดี๋ยวเรามาตำเครื่องแกงกันหน่อยนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยจะได้โขลกง่ายๆนะคะ แล้วก็ใส่ พริกกับกระเทียมลงไป อันนี้บ้านเรากินเผ็ดเนาะ ก็เลย จัดพริกเยอะหน่อยนะคะ คุณแม่ขอเอาทิชชู่บังเพราะว่าจะได้ไม่กระเด็นใส่ตาตัวเอง
หนูหลับตาเลย
<laughs> ใส่หอมแดงนะคะ หอมแดง
แม่ไม่ต้องหันก็ได้ค่ะมันโฟกัสอยู่แล้ว
กลัวไม่เห็น
เห็น
ไม่ใช่อ่ะ กลัวไม่กระเด็นใส่ตาน้องเพชร เดี๋ยวนิ้งจะใส่น้ำใบยะนางลงไปเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่า น้ำจากเห็ดมันเยอะอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะเอาเครื่องแกงลงไปเลย แล้วก็ใส่ ตะไคร้ด้วยค่ะ เห็ดใกล้สุกแล้วนะคะ มาปรุงรสด้วยน้ำปลา ก็ใส่ น้ำปลาร้านะคะ เพื่อความ นัว แล้วก็ ต่อไป อันนี้ก็ ผงฟรุ้งฟริ้งนะคะ เอาไม่เห็น <laughs>
<laughs> ผงอะไรอะคะ
รสดีค่ะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ถ้าไม่ใส่มันก็จะไม่นัวนะ
ก็แปลว่าใส่สิคะ
ใช่ค่ะ ก็
อ้าวเราจะพูดทำไมอะ
คนให้มันเข้ากันนิดนึง กลิ่นมาแล้ว กลิ่นอะไรคะ
ทำไมตอนนั้นที่หั่นมันเป็น
สีเหลือง
สีเหลืองพอตอนนี้กลายเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอมส้มนิดนึงอะค่ะ
มันเป็นสีส้ม โดนความร้อนมันก็เปลี่ยนสีแล้วค่ะ
อื ม
เห็ดสุกแล้ว
แปลกๆ
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ
อร่อยไหมคะ
ร้อน
เอ้า พูดขนาดนี้มันก็ต้องอร่อยสิคะ
สุโก้ย ไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้
ก็คุณแม่ไม่ได้กินมานานเลยค่ะ
ใช่ <laughs> อร่อยเวอร์ สุดยอด วันนี้เห็ดเราสุกแล้วนะคะ นี่ก็จะใส่ใบผักติ้วลงไป แล้วก็ใบแมงลักหรือผักอีตู่นะคะ ไปนิดนึง หอมมาก ใส่เพิ่มอีกนิดนึงดีกว่าหอม เรียบร้อยค่ะ แกงเห็ดตับเต่ากับเห็ดโคลนนะคะ เดี๋ยวรอให้ผักติ้วมันออกรสชาตินิดนึง เป็นไงคะคุณผู้ชม น่าทานไหมคะ กินกับข้าวเหนียวนะ ซดร้อนๆ เดี๋ยวคุณแม่จะมาตำถั่วนะคะ เพื่อเอาไปกินกับแกงเห็ด ใส่พริกกับกระเทียมนะคะ มันต้องเผ็ดเนาะ มันถึงจะอร่อย
พริกที่เหลือ
แต่ว่า <laughs> สงสารมิซังจังจะกินได้ไหมเนี่ย เห็นขาแม่ไหม
ไม่เห็นเลย
โอเค โอเค พริกแหลกแล้ว ใส่ถั่วลงไปนะคะ ระวังกระเด็นเข้าตานะคะ
หลับตาอยู่ค่ะ
<laughs> เพื่อให้มันหวาน นี่ผงฟรุ้งฟริ้งค่ะ
อีกแล้วเหรอคะ
<laughs> อีกแล้วสิคะ ไม่ใส่ก็ได้นะ
แต่ว่าสูตรของบ้านนี้ต้องใส่
ใส่นิดนึง ไม่ได้ใส่เยอะ เพื่อความฟรุ้งฟริ้ง มะเขือเทศจ้า จัดลงไป โอเค ก็มะนาวค่ะ หอมสุด นี่ก็น้ำปลานะคะ สำคัญเลย
ปลาร้า
ปลาร้า <laughs> ไม่ใส่นี้ถือว่า
ไม่ใช่สูตร
ผิดสูตร โอเคเริ่ม กลิ่นมาละกลิ่นมาละ
กินปลาร้า
<laughs> นี่เห็นไหมถ้าเราตำถั่วไม่แหลกใช่ไหมคะเวลาเราปรุงอ่ะเครื่องปรุงมันก็จะไม่เข้าไปที่เนื้อถั่ว
อ๋อ เห็นแล้วค่ะ อ๋อ
ได้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค
มันแฉะมากเลยค่ะ
ใช่ ทีนี้ตักใส่จานได้เลยจ้า
ทำไมต้องมีผักอันนี้รองด้วยค่ะ
<laughs> จะได้สวยงาม
เพื่อความสวย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้าตำถั่วจ้า ยั่วยั่วแซ่บแซ่บจ้า โอเคเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยค่ะ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตำถั่วนะคะแล้วก็ แกงเห็ดโคนกับ เห็ด ตับเต่านะคะ มากินข้าวด้วยกันเด้อมาเด้อแซ่บๆเด้อ